Good morning นะครับนักเรียนชั้นป .ห้า วันนี้นะครับเรามาเรียนนะครับ Unit สาม นะครับ Healthy Habits นะครับ ก็คือ นิสัยนะครับแห่งความสุขภาพดี healthy สุขภาพดีนะครับ habits นะครับ กิจกรรมที่ทำเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะครับเราเรียกว่านิสัยนั่นเองนะครับ เรามาดูพร้อมกันหน้าต่อไปนะครับ จะมีคำแรกนะครับ คำแรกคำนี้นะครับคำแรก doctor นะครับ doctor แปลว่าหมอนะครับคำที่สอง eating eating แปลว่าการกินนะครับ exercise exercise ออกกำลังกายนะครับ ต่อไป swimming pool swimming pool สระว่ายน้ำนั่นเองนะครับ ให้นักเรียนนะครับนำคำนะครับจากข้างบนเนี่ยมาเติมในช่องว่างนะครับ อ่ะเรามาทำไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อแรกนะครับ three children are doing เด็กสามคนกำลังจุดๆ exercise นะครับ ออกกำลังกาย ต่อไปข้อสอง five children are at the เด็กห้าคนอยู่ที่ที่ไหนดี สถานที่ swimming pool นะครับ อยู่ที่สระว่ายน้ำนะครับ ข้อสาม four children are เด็กสี่คน จุดๆ eating กำลังกินข้าวอยู่นะครับ สังเกตว่ากริยาที่ตามหลัง is am are จะเติม ing นะครับ เพื่อแสดงอาการว่ากำลังทำสิ่งนั้นอยู่นะครับ ข้อสี่ the the doctor is talking to a boy The doctor is talking to a boy คุณหมอกำลังพูดคุยกับเด็กผู้ชายหนึ่งคน คนหนึ่งอยู่ นักเรียนก็ นะครับ เอาคำศัพท์นะครับมาใส่ตามตารางนะครับ ครูสอนอ่านก่อนนะครับคำแรก pears นะครับ pears ลูกแพร คำนี้นะครับ cereal cereal คือธัญพืชธัญญาหารที่เรากินตอนเช้าเนี่ยใส่นมเข้าไปนะครับ cake cake soup soup คือน้ำซุปนะครับ หรือว่าแกงจืดก็ได้ egg แปลว่าไข่ ต่อไปแนวตั้งนะครับ watermelon watermelon แตงโมนะครับ sausage sausage ไส้กรอกนะครับคำนี้ ต่อไป lollipop lollipop นี่เห็นไหมครับ อมยิ้มเองนะครับ ต่อไป จากนั้นนะครับให้นักเรียนนำคำมาจัดหมวดหมู่นะครับ ทางซ้ายมือเป็น healthy food เมนูสุขภาพ อาหารสุขภาพ ส่วนทางขวามือนะครับเป็น unhealthy food นะครับ unhealthy food อ่ะเรามาดูกันว่า healthy food ฝั่งซ้ายมือมีอะไรบ้างนะครับคำแรก สลัดนะครับ ผักสลัดนะครับ ต่อไป fruit fruit ผลไม้นะครับต่างๆ ต่อไป cereal cereal คือธัญญาหารธัญพืชที่กินกับนมนะครับ orange juice orange juice น้ำส้ม และ fish fish แปลว่าปลา ต่อไปทางด้านขวามือบ้างนะครับ unhealthy food นะครับ เมนูที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ มาดูที่คำแรกที่มีอะไรบ้าง cake ขนมเค้กนะครับ ต่อไป sweet sweet ขนมหวานนะครับ pizza ice cream and cola หรือน้ำโค้กนั่นเองนะครับ โคลาน้ำอัดลม ต่อไป ให้เอา some กับ any มาใส่นะครับ S O M E some ใช้กับประโยคบอกเล่านะครับ ส่วน any A N Y นะครับ ใช้กับประโยคปฏิเสธนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเนี่ยเป็นบอกเล่าเนี่ยปฏิเสธนะครับ ถ้าบอกเล่าก็คือ จะมีคำว่า they are there is นะครับ มีจุดๆนะครับ ส่วนประโยคปฏิเสธนะครับ ก็จะมีสังเกตว่าจะมีตัว n ถูกไหมครับ apostrophe แล้วก็ t นะครับ แสดงว่าเป็นประโยคปฏิเสธ คือคำว่าไม่นั่นเองนะ เรามาดูพร้อมกันนะครับ อย่างข้อหนึ่งนะครับ There are some sausage นะครับ มีไส้กรอก There are isn't isn't ก็คือคำปฏิเสธนะครับ isn't any ham ไม่มีแฮมนะครับ ข้อสองนะครับ There isn't any cheese ไม่มีชีสนะครับ There is some coke นะครับเอ้ย cake sorry ครับ cake นะครับ มีเค้ก ต่อไปข้อสามนะครับ There is some bread ข้อสี่ There aren't there aren't any biscuits นะครับ ไม่มีขนมปังบิสกิตนะครับ ต่อไปข้อห้า There are some grapes มีองุ่นนะครับ There aren't there aren't any apples นะครับ ไม่มี apple ข้อหกนะครับ There are there aren't any orange oranges นะครับ ไม่มีส้ม และข้อเจ็ดนะครับ There isn't there isn't any chocolate นะครับ ต่อไป ต่อไปนะครับ ข้อแรกนะครับ What have you got for breakfast นะครับ เธอกินอะไรตอนเช้า I have got มาดูซิกินอะไรบ้าง cereal Bread ขนมปัง and milk milk นมนะครับ ต่อไป Have you got any fruit นะครับ มีผลไม้ไหม Yes, I have นะครับ ถาม ถาม have ก็ต้องตอบ have. Yes, I have. Me I like fruit. ฉันชอบผลไม้ ต่อไปนะครับ What fruit have you got นะครับ มีผลไม้อะไรบ้าง I have got grapes นะครับองุ่น and watermelon นะครับ แตงโม What have you got to drink? ดื่มอะไรล่ะ I have got orange juice นะครับ น้ำส้มนั่นเอง ต่อไป อ่ะ มาอ่านประโยคพร้อมกันนะครับครูจะแปลให้ฟังนะครับ Meal meals and meal time in England ครับ มื้ออาหารและเวลาในประเทศอังกฤษนะครับ Breakfast นะครับ seven to nine a m เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะครับ Lunch นะครับ มื้อกลางวัน twelve to one thirty p m เที่ยงถึงบ่ายหนึ่งครึ่งนะครับ Dinner six thirty to eight p m นะครับหกโมงเย็นครึ่งถึงสองทุ่มนะครับ Some English people have cereal, toast and orange juice for breakfast นะครับ ชาวอังกฤษบางคนนะครับ กินซีเรียลนะครับ ขนมปังก็คือ toast ขนมปังที่แบบเป็นเป็นแถวๆอะครับ and orange juice นะครับน้ำส้ม for breakfast นะครับสำหรับอาหารมื้อเช้า They might have salad and a sandwich, fruit and a drink for lunch นะครับ พวกเขาอาจจะกินสลัดหรือแซนด์วิชผลไม้และเครื่องดื่มนะครับสำหรับตอนกลางวัน For dinner สำหรับมื้อเย็นนะครับ They might have meat and vegetables นะครับ ในมื้อเย็นนะครับ พวกเขาอาจจะกินเนื้อสัตว์แล้วก็พวกผักนะครับ จากนั้นจึงเอาข้อมูลนะครับ จากช่องสีเขียวเนี่ยมาใส่นะครับเนี่ยตามช่องว่างนี้ที่ครูปิดไว้ให้เนี่ยอ่ะมาทำพร้อมกัน Breakfast มีอะไรบ้างนะครับนักเรียนมาดู cereal Toast orange juice นะครับ เติมเข้าไป ต่อไป lunch นะครับ มื้อกลางวันมีอะไรบ้าง Salad fruit sandwich นะครับ ต่อไป dinner มีอะไรบ้าง Vegetable meat นะครับ เนื้อสัตว์